สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เคยเห็นชื่อ Anonymous แล้วก็ตามด้วยตัวเลขแบบนี้ไหมคะ สงสัยไหมว่าเขาเป็นใคร ทำไมถึงชื่อแปลกๆ แล้วก็เราสามารถตั้งชื่อแบบนั้นได้หรือเปล่า รวมถึง Player แล้วก็ตามด้วยเลขแบบนี้ ทำไมสตรีมเมอร์บางคนเขาถึงได้ตั้งชื่อเป็นแบบนี้กันนะ แบบที่ไม่เห็นชื่อใครเลย ทำได้ยังไง ทำไปทำไม ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ขอบคุณการ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet จากคุณพลธกันพร้อมกับโน้ต donate เกม และจำนวน 10 บาทจากคุณพัชระพร้อมกับโน้ต ขอบคุณที่สอนทำ quest นะครับ ติดตามตลอดไปครับ วิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆ เพื่อนๆ กดที่ Escape หรือว่า 3 ขีดทางด้านซ้ายบนนี้แล้วก็เลือกที่ฟันเฟืองและ Settings นะคะ ขวาสุดเลยที่เป็นรูปคนตรงนี้ Account and Privacy ก็จะเป็นเรื่องของบัญชีและความปลอดภัย เลื่อนลงมาด้านล่างที่ Gameplay Privacy นะคะ ความเป็นส่วนตัวของ Gameplay เนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนที่เราสามารถปรับตั้งแบบที่ต้นคลิปได้นะคะ ก็คือ Anonymous Mode แล้วก็ Hide Other Player Names Anonymous Mode เนี่ยเรียกว่าเป็นโหมดนิรนามแล้วกัน ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าคนได้ การตาย การขอบคุณคนขับรถบัส หรือว่าน่าจะรวมถึงการที่เราไปให้ทิปคนขับรถบัสด้วยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น Anonymous แล้วก็ตามด้วยเลขนะคะ ถ้าต้องการเปิดแบบนี้ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นใครก็กด on แล้วก็กด apply ส่วน Hide Other Player Names นี้นะคะ ก็จะเป็นการซ่อนชื่อของทุกคนในแมปเลย เราจะไม่เห็นชื่อของใครเลยนะคะ คือเราจะเห็นเป็นแบบ Player แล้วก็ตามด้วยเลข อันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ให้คนอื่นเขาไม่เห็นเรานะคะ แต่ว่าเป็นเราเนี่ยไม่เห็นคนอื่น บางคนอาจจะใช้เวลาที่แบบ stream เพื่อไม่ให้รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาแบบเช่นไป ฆ่าสตรีมเมอร์คนนู้น หรือว่ามีคนมาให้ของแล้วก็กลายเป็นดราม่าอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะใช้วิธีการปิดชื่อไปเลย ไม่ต้องรู้ว่าคนนี้เป็นใครเห็นแค่ skin กับ player แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดแทนนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าทั้งสองโหมดนี้นะคะ เข้าใจว่ามันจะไม่สามารถใช้ได้ในทัวร์นาเมนต์มั้งนะ เพราะว่าไซก็ไม่เคยเอาไปใช้ในนั้นเหมือนกันเพื่อนๆ จะใช้งานก็ลองดูนะคะ อย่าลืมว่าปรับแก้อะไรก็ตามนะคะ ต้องกด apply ด้วยเพื่อที่ให้เกมมันทำการบันทึกค่าไว้ ไม่อย่างนั้นทุกอย่างที่เรา ปรับไปนะคะ มันก็จะไม่เซฟให้นะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ ก็สามารถสมัครได้มี 3 เลเวลก็คือพลังใจ พลังใจชุบแป้งทอด และพลังใจอันล้นเหลือทรายอยากให้มีคนสมัครเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะได้อัปโหลดสติกเกอร์ได้หลายๆอัน ยิ่งคนสมัครเยอะก็จะยิ่งมีสติกเกอร์ มีอีโมจิน่ารักน่ารักไว้ใช้เยอะๆขึ้นด้วย ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ